เดี๋ยวพักก็เลยมันเข้าไป
เนี่ยอันธพาลนั่นแหละเออ
กินนิดนิดนึงมันก็พอแล้วตัวอื่นก็ไม่ต้องกินเลย ไอ้ตัวนี้ก็มาเก็บของเขากิน เนี่ยตัวเล็กนะน้องพิมพ์ดูลูกดูลูกดูลูก เนี่ยเห็นไหม มีลูกหงายหลังอยู่น่ะหงายท้องเนี่ยลูก น้องพิมพ์เดี๋ยวมันจะคิดว่าแย่งตะกร้า เนี่ยน่ารักเห็นไหมเนี่ยเขาห่วงลูกเขาเห็นไหมเอาตะกร้าวางไว้
ทำไม
เดี๋ยวมันคิดว่ามีมันแย่งเอาลูก ไหนแม่น้องอยู่ใต้น่ะน่ารักแค่น่ะ เห็นป่ะ
เนี่ยอันธพาลเนี่ยอยู่ที่มองอยู่เนี่ยเห็นไหม
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้าเลยนะครับควายมาแล้วนะครับ ขอ
โยนให้มันไปไกลๆตัวเนี้ย
ท่านนายกบอกอยากถ่ายรูปควายเยอะๆนะครับ ครับ ท่านนายกก็อยากเห็นควายเยอะๆนะครับช่วยจูงมาหน่อยนะครับช่วยจูงมาหน่อยไหนๆมาถึงนี่แล้ว
แม่ทำแบบนี้ปรับ
ไม่เอาแม่ไม่ปรับ ปรับแล้วมันใหญ่เกินไป
โชว์ให้พี่น้องนะครับได้ชม
ทำเล่นไปนะมัน
ควายไทยนะครับ
ทีเดียว
สวยงามนะครับ
พ่อนั่น
ควายสวยงาม
พ่อเกเรอะ
นะครับ
ทีเดียวเอากล้องไปเลยนะบอกให้
อยากปีนต้นไม้เก่งเหมือนลิง
เออเกิดเป็นลิง
ทำไม่ได้นะมันทำได้
เกิดเป็นลิงเลยลูก
นะครับคณะกรรมการนะครับ
เขา
ขอผล การตัดสินขึ้นมาด้วยนะครับ
แต่มันดูทำไมมันนั่งแบบนั้นแล้วมันก็ดูแบบเนี้ย
พิมพ์มาหาแม่หาแม่ หาแม่ พิมพ์มาหาแม่ อย่าวิ่งอย่าวิ่ง แม่จ๋าเอานะ เอานะมันจะขึ้นรถแล้วนะ พ่อมาไล่ตัวนี้นะมันไม่ยอมไปไม้ไล่มัน เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยยายจ๋าถือเยอะเกินไปเนี่ยแต่มันวิ่งแย่ง ถือซะเต็มตะกร้าเลยอ่ะ
ชนะเลิศรองชนะเลิศและรางวัลชมเชยนะครับ ท่านผู้
เนี่ยมันกินนิดเดียวมันก็ทิ้งแล้วมันน่ากินที่ไหนอ่ะ
ดูท่าตัวนั้นดิ
ตัวละ300 บาท
แม่ดูท่าตัวนั้นดิ
หนึ่งถุงนะครับ
กินนิดเดียวก็ทิ้งแล้วอ่ะ เนี่ยมันขึ้นรถแล้วน่ะน่ะ
นั่นน่ะตัวนิดเดียวเองอ่ะ
เนี่ยน้องน้อง
ตัวนิดเดียวเองอ่ะ
น้อง
น่ะตัวนิดเดียวเองอ่ะ
เนี่ยมันตามจริงเลยอ่ะ มันตามไปจ๋าใหญ่เลยอ่ะ
มันไม่กินหรอกแต่มันตามอยู่นั่นแหละ
มันกินแค่นิดเดียวที่เหลือคนอื่นก็มาเก็บกิน
ไปพาลูกขึ้นรถขึ้นรถ เดี๋ยวมันจะกัดเอา ตาม
นั่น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 
คณะกรรมการเสาสวรรค์นะครับ เข้าไปชี้แจง
รถกระชนน่ะเห็นไหมน่ะ
เล่นใกล้ๆเลยนะครับ ไปชี้แจงให้เขาฟังเลยนะครับ เขาจะได้เข้าใจกติกานะครับ